โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่าน นี่จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมลูกอมนะครับลูกอมก็อยู่ในหมวดของเครื่องรางนะครับ ทรงกลมปั๊มนูนนะครับปูดอัตติกปูดออกมาเลยเห็นไหมครับ โอเคเป็นห่วง3ลอนไม่ใช่เขาเรียกว่าห่วง3ห่วงนะครับเอาไว้ต่อบางคนก็จะไปใส่ด้านหลังของสร้อยนะครับ บางคนก็ไว้ตรง แทนตะขอนะครับแล้วก็ไปต่อนะครับแล้วแต่วัตถุประสงค์ของลูกค้าเลยนะครับแบบนี้ ก็ นายักษ์นะฮะบะซุ้มนะครับจุนทรายปกติปาตาปั้นไข่ปลาเป็นลูกตาเขี้ยวนะครับแล้วก็จุนนะครับ ข้างๆก็จะเป็นลายกันลายแข้งสิงนะฮะ แล้วก็จะเป็นลาย รู้สึก ลายนี้จะไม่ใช่ลายที่ร้านทำปกตินะครับลูกค้าไปเลือกมานะเขาก็จะ ชอบข้างบนเหมือนของข้างร้านนะข้างล่างก็จะเป็น แบบเป็นคลื่นลายกระหนกแล้วก็ แกะให้เป็นลายกระหนกตรงนี้นะครับแล้วก็มีบัดป่าจุนๆแถวๆนี้นะครับก็แปลกตาไปอีกแบบนึงนะครับ ส่วนข้างๆก็เป็นสามรอนแต่ไม่ติดไข่ปลานะครับตามแบบเขาไม่ติดไข่ปลาก็เป็นสามรอนธรรมดาแค่นี้ก็ทนพอสมก็ทนแล้วนะครับ ผมว่า ก็ประมาณนี้นะครับข้างๆก็เป็นจุนทรายนะครับ จุนทรายยาวๆเลยมีลายกระหนกตรงข้างล่างนะครับ ข้างหลังก็ลายกระหนกปกตินะฮะ ส่วนลูกอมนี่น่าจะเป็น ลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็น เนื้อทองคำนะครับ สีทองคำนะครับ ไม่ใช่เนื้อทองคำสีทองคำมันจะมีสีทองคำสีชมพู อะไรไปประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจลูกค้าน่าจะไป เช่าประมูลมานะครับเห็นเขาว่าแบบนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วน3ลูกอม3ห่วงเนี่ยนะครับ จะใช้น้ำหนักอยู่ที่ 5.40 กรัมนะฮะ 5.40 กรัม 1 สลึงกว่าๆนะครับเอาเรื่องพอสมควรนะครับสำหรับลูกอม ถ้าเทียบกับข้อนิ้วก็นี้ประมาณแค่ข้อเดียวเองนะครับลูกอมกินน้ำหนักพอสมควรเลย ก็จะไปหนักที่ห่วงนะครับ ถ้าห่วงเดียวไม่เท่าไหร่สองห่วงนะฮะ ค่อนข้างจะกินน้ำหนักบวกกับตัวลูกอมก็ค่อนข้างหนาพอเลี่ยมออกมามันก็จะคว้างตรงนี้ทำให้กินทองเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกอม3ห่วงนะครับ ก็ ผมจะขึ้น QR code ไปทางซ้ายล่างนะครับแล้วก็ ส่วนภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวของอันนี้ก็ฝากติดตาม ชมด้านหลังคลิปเลยนะครับถ้าใคร ฟังบ่อยๆแล้วจะไปดูภาพอย่างเดียวก็ปัดข้ามไปเลยนะครับไปดูคลิปภาพหมุนกับภาพเคลื่อนไหวด้านหลังเลยนะครับส่วนภาพที่อัดวิดีโอไว้แบบนี้ก็วัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้เห็นตัวเนื้อของ พระหรือลูกอมชัดขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากติดตามช่องนะฮะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ